ก่อนจะไปรับชมคลิป ฝากพี่ๆ น้องๆ เพื่อนๆ ทุกคนนะครับ ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมด ให้ช่องน้าท๊อป Story ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา ขอบคุณครับ
สวัสดียามเช้าครับผม อยู่กับผมนะครับในช่องน้าท๊อป Story นะฮะ วันนี้ก็ออกมายามมุ้งดักกุ้งนะครับผม เมื่อวานมาดักไว้สองหลังครับ เอาว่าจะเอาไปทำเป็นเหยื่อตกปลาที่เขื่อนกระเสียวนะครับ วันที่ 26 27 ก็มีโครงการจะไปตกปลาที่เขื่อนกระเสียว จองแพไว้เป็นเดือนนะหมายที่เราดัก เดี๋ยวลองไปลุ้นกันดูนะครับผมว่าจะได้หรือเปล่า เอาไปทำเป็นเหยื่อตกปลานิลเขื่อนกระเสียวนะครับ ดักไว้สองหลังครับ มุ้งมีน้อยได้เปล่าเอ่ยได้น้อย ไม่เหมือนไปดักที่ห้วยเล็ก น้ำมันแห้งด้วยเรื่องได้ไม่กี่ตัวเองครับนับตัวได้เลยกูขึ้นไปไว้ข้างบนก่อนไปดูอีกหลังหนึ่งฝั่งนู้นครับนี่ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่สู้ตรงที่เราไปดักในคลิปมันก่อนไม่ได้แต่น่าเสียดายน้ำมันแห้งไปแล้วน้ำแห้งน้ำแห้งไปดูอีกหลังนึงครับผมไม่รู้ว่าจะได้เยอะหรือได้น้อยนะครับเดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันนะครับหาเหยื่อไปตกปลานิลที่เขื่อนกระเสียววันที่26 27ที่จะถึงนี้ครับเพราะว่าเราได้จองแพไว้ ไปดูหลังนี้กันครับ จะมาหรือเปล่า หากินยากครับ ฤดูนี้ไม่เหมือนที่อื่นแต่บ้านผม หากินยากมาก แม่น้ำอะไรก็ปลาเปออะไรก็ไม่มี พอได้อยู่ครับผม นี่ แต่ ตัวไม่ค่อยใหญ่ ไปดูกันข้างบน ตัวไม่สะใจเหมือน ที่เราเคยไปดักในคลิปก่อนๆเลยครับผมถ้าใครยังไม่ดูก็ สามารถกดดูได้ที่ลิงก์ตัวไอนะ ขนาดดักเล่นๆนะครับในคลิปก่อน นี่ครับ อันนี้ ตัวเล็กครับ กุ้งตัวไม่ใหญ่ ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่แต่ก็ได้อยู่ เอาไปเป็นเหยื่อตกปลานิล เดี๋ยวเราติดตามนะครับ คลิปที่เราจะไปตกปลานิลที่เขื่อนกระเสียวนะครับไม่รู้ว่าตอนนี้ปลาเข้าหรือไม่เข้ายังไง แต่ต้องไปรอลุ้นด้วยกันนะครับ จองแพเป็นเดือนครับ เพราะว่า ลูกค้าเยอะ เยอะจัดเลยแพล้อมเพชร เขื่อนกระเสียว ต้องทำการจองครับเป็นเดือน วันที่26 27มีนาเอ้ยไม่ใช่ด้วย วันที่26 27มิถุนายนนะครับที่เราจะไปกัน เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันนะครับว่าจะหมานหรือไม่หมานนะครับผมโอเคครับ คลิปนี้ก็ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ โอเคครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับมา หาเหยื่อกุ้งอาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะผม ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์คอมเมนต์ทักทายกันได้ครับในช่องน้าท๊อป Story เดี๋ยวไปติดตามรับชมตอนเราไปดัก เดี๋ยวไปติดตามรับชมตอนเราไปตกปลาที่เขื่อนกระเสียวนะครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็ เป็นคลิปสั้นๆนะผม ก็พอได้อยู่เหยื่อ นี่ เอาไปเป็นเหยื่อตกปลานิลนะครับ นี่ครับ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
随波飘摇，海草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 ，浪花里舞蹈，海草。